นะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะ นิพพานสุขัง กราบไหว้นึกถึงซึ่งพระเป็นเจ้า สวดมนต์คำเช้าเพื่อเราคลายทุกข์ทน เกิดแก่เจ็บตายยิ่งชายต้องตายทุกคนนี่ใครไม่พ้นคนจนคนรวยเช่นกัน ทำดีได้ดี ทุกวันทำชั่วชั่วนั้นติดตามชีวิตกายขันนั้นไม่เที่ยงทุกโมงยามร่างกายเสื่อมทรามไปตามวัย วอนคุณพระไตรรัตน์ขจัดภัย ขอบุญคุ้มภัยไปเบื้องหน้า เกิดได้นานมากแล้วจะกราบลา คือนิพพานาไม่เกิดเลยคือนิพพานาน่าชื่นเชย พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ ส่งจิตคิดถึงซึ่งพระเป็นเจ้าไตรรัตน์ตัดเคล้ามัวเมาที่เราเคย ชีวิตถวายไม่นิพพานธรรมชมเชยจบกิจสเบยสุขเอ่ยนิพพานสุขขังโลกนี้ชีวิตอนิจจังสมหวังสิ้นทุกข์สุขใจ ชีวิตกายขันนั้นไม่เที่ยงทุกโมงยามร่างกายเสื่อมทรามไปตามวัย วอนคุณพระได้รัตขจัดภัย ขอบุญคุ้มภัยไปเบื้องหน้า เกิดได้นั้นมากแล้วจะกราบลา คือนิพพานาไม่เกิดเลย คือนิพพานาน่าชื่นเชย